สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาที่โคกหนองนานะคะ มาดูมดแดงคอนโดที่เลี้ยงเอาไว้ ไม่รู้เป็นอะไร ตายหมดเลยค่ะ ตายเกือบหมดเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเอง ตายกองอยู่ในคอนโดเลยนะคะ ข้างล่างคอนโดนี้เต็มเลยค่ะ ทุกคอนโดเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลี้ยงมดแดงด้วยกัน รู้สาเหตุของมันไหมคะ เป็นเพราะอะไรมันถึงตาย หรือว่ามันไม่ได้กินอาหาร หรือมันขาดน้ำ ทุกคอนโดนี่จะมีมดแดงที่ตายกองเต็มเลยนะคะ เต็มทุกคอนโดเลยค่ะ ข้างล่างตายหมดเลยเหลือคอนโดนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัว คอนโดนี้ไม่เหลือเลย เหลืออยู่สองคอนโดเองค่ะที่มีมดแดงอยู่นะคะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้ เพื่อนๆคนไหนรู้ ช่วยแชร์ให้ดูด้วยนะคะว่าทำยังไงค่ะ อ่า ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ